สวัสดีครับพี่พี่ เอฟ ซี รถตู้ครับวันนี้ผมมีรถตู้ Commuter สามจุดศูนย์ ปี สองพันสิบเจ็ด จดปี สองพันสิบแปด นะครับเกียร์ออโต้สีขาวๆแบบนี้นะครับมาให้พี่ๆชมกันอีกคันหนึ่งนะครับ คันนี้นะครับพิเศษตรงที่ปรับสภาพเสร็จแล้วนะครับรถสวยพร้อมใช้นะครับและที่สำคัญนะครับ ยังไม่ได้ติดจองนะครับพี่ๆท่านไหนนะครับสนใจสามารถจองได้เลยนะครับคันนี้ พร้อมล้อหมุนนะครับออกไปให้พี่ๆใช้งานแล้วนะครับคันนี้เป็น Commuter สามจุดศูนย์โฉม Minor Change นะครับปี หนึ่งเจ็ดจุดหนึ่งแปด อ่ามาดูกันที่ไฟหน้ากันก่อนนะครับไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าใหม่นะครับโฉม Minor Change แล้ว เราขัดไฟใหม่ให้นะครับสวยๆใสๆนะครับแต่ว่าคันนี้เป็นไฟเดิมจากโรงงานนะครับไม่ได้มีแตกมีรอยร้าวแต่อย่างใดนะครับแต่เราปรับสภาพให้สวยนะครับน่าใช้พร้อมใช้งานแล้ว กระจังหน้าแบบสองแท่งนะครับเป็นโฉม Minor Change แล้ว นี่ ในส่วนของไฟด้านล่างนะครับก็จะมีชุดไฟสปอตไลท์นะครับคู่หน้ามาให้ พี่ๆท่านไหนสนใจนะครับสามารถแจ้งผมได้เลยทะเบียนหกหนึ่งหนึ่งสามนะครับคันนี้เป็นรถสวยพร้อมใช้นะครับพร้อมเอ่อ ไปให้พี่ๆใช้งานในบ้านนะครับเอาไปใช้ทำรถบ้านหรือใช้วิ่งงานก็ได้เลยคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ นี่ให้ดูผิวพรรณรอบๆนะครับที่ปรับสภาพเสร็จแล้วนะครับไม่ได้แบบเลอะๆหรือแบบมีคราบฝุ่นนะครับตัวอินเตอร์นะครับนี่ตัวแผงกรองอากาศอะไรเรา ดูแลทำความสะอาดให้นะครับตรงนี้แผงนะครับดำสนิทเลยนะครับโครเมียมก็เงาแวบนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับในหลายๆคลิปล็อตนี้นะครับ รถที่เข้ามาเนี่ยมันสวยจริงๆเพราะว่าเอ่อพวกแผงจิ้งหรีดเนี่ยครับ มันดำสนิทจริงๆนะครับ แล้วก็ตัวในส่วนของกระจกข้างเนี่ยก็ดำนะครับ ล็อตก่อนๆหน้าเนี่ยมันอาจจะมีแบบเป็นสีออกขาวซีดบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่าล็อตเนี่ยครับมาสวยจริงๆนะครับสีดำสนิทจริงๆคลิปนี้ครับไม่มีอะไรมากผม นำมารีวิวให้พี่ชมหลายคันแล้วนะครับสำหรับเกียร์ออโต้แต่คันนี้จะนำมาให้พี่ชมแบบปรับสภาพเสร็จแล้วนะครับบ้าง นี่ครับให้ดูผิวพรรณนะครับตัวรอบคันเลยนะครับ นี่ให้ดูล้อครับล้อนี่ล้อแม็กนะครับแม็กอัลลอยพ่นสีน้ำตาลทองนะครับ ยางก็ปีใหม่ๆครับอันนี้รู้สึกยางจะเป็นยาง Bridgestone ปีสองสิบนะครับให้ดูตัวซุ้มล้อนะครับ ตัวรอยโค้งรอยมนเนี่ยครับ เก็บงานแล้วนะครับ คันนี้สวยจริงๆนะครับเหลืออีกประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็พร้อมใช้งานแล้วนะครับ นี่ถ้าพี่ท่านไหนนะครับสนใจนะครับ สามารถติดต่อผมได้เลยนะครับคันนี้ มาเช้านะครับเย็นได้เลยนะครับเพราะว่ารถมันแทบจะแบบเหลืออีกแค่นิดเดียวนะครับเหลือขัดสีอีกนิดหน่อยอีกนิดหน่อยนะครับก็พร้อมส่งลูกค้าแล้ว วันนี้นะครับคลิปนี้นะครับไม่ได้คลิปถ่ายรถที่เลอะๆเพิ่งเข้าใหม่นะครับเป็นรถที่ปรับสภาพเสร็จแล้วนะครับรอยสันรอยมนนะครับเงาแวบนะครับไม่มีรอยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมอย่างแน่นอนนะครับ นี่ให้ดูตัวกระจกนะครับนี้ติดฟิล์มให้แล้วนะครับฟิล์มประมาณหกสิบเป็นกระจกแท้เดิมนะครับจากโตโยต้าเลย นี่กระจกแท้โตโยต้าทุกบานนะครับสำหรับคันนี้ รอยสันรอยมนนะครับรอยขอบนี่สวยงามนะครับคันนี้ คันนี้บอกเลขไมล์เลยดีกว่าครับคันนี้เลขไมล์หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันนะครับเกียร์ออโต้ ราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน ถือว่าเป็นเลขไมล์กำลังพอดีนะครับรถประมาณสี่ปีกว่าๆนะครับวิ่งแสนสองเฉลี่ยเขาวิ่งปีละประมาณ สามหมื่น นะครับปีละ สามหมื่น เดือนหนึ่งก็ ตกราวๆ สองพันแปดร้อย นะครับ สองพันแปดร้อย กิโลถือว่าเป็นรถที่วิ่งงานปกตินะครับและที่สำคัญรถคันนี้ครับเป็นรถของหน่วยงานแพทย์นะครับกระทรวงสาธารณสุขนะครับ เขาจะออกแบบมาในส่วนของตัวเบาะนะครับเป็นเบาะแบบพับนี่นะครับเพราะว่าเรื่องของหน่วยงานแพทย์นะครับบางทีเขาจะต้องใส่สัมภาระนะครับพวกอุปกรณ์แพทย์ทางด้านหลังนะครับเขาก็เลยใช้เป็นเบาะแบบพับนะครับจะแตกต่างกับพวกกระทรวงศึกษาธิการหรือว่าพวกเกี่ยวกับท่าเรืออะไรเงี้ยครับจะเป็นเบาะนั่งเต็มนะครับเบาะ V หุ่นยนต์นะครับอันนั้นจะเป็นสเปคเบาะ V หุ่นยนต์แต่อันนี้จะเป็นสเปคเบาะ วี ไอ พี ใหญ่แบบนุ่มนะครับห้าตัวด้านหน้าและด้านหลังจะเป็นเบาะแบบพับนะครับ ข้อดีนะครับมันเป็นอเนกประสงค์นะครับเวลาเราไปเที่ยวไหนนะครับเรามีผู้โดยสารนะครับประมาณ ห้าถึงเจ็ด ท่านนะครับด้านหลังเราพับเบาะขึ้นนะครับวางสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะเลย คันนี้นะครับผมเช็คแล้วนะครับท้ายเดิมนะครับท้ายเดิมฝากระฝากระโปรงหลังเดิมนะครับ นี่ฝาท้ายเดิมนะครับแล้วก็ตัวท้ายนี่ครับเม็ดอาร์คอะไรอยู่ครบนะครับ นี่มีกล้องมองหลังให้แล้วนะครับคันนี้เชื่อมต่อกับทางด้านหน้า นี่ นะครับถ้าตรงนี้นะครับตัวไฟท้ายนะครับถ้ามันมีเขียนว่าโคอิโตะเนี่ยครับเป็นโรงงานนะครับผลิต part รถยนต์ของโตโยต้านะครับที่ co กับโตโยต้าก็จะเป็นไฟท้ายเดิมแท้โรงงานนะครับ นี่ครับในส่วนของตัวเม็ดอาร์คนะครับ นี่ผมเอาเล็บจิ้มนะครับตรงนี้รอยซีลนะครับซีลนิ่มๆแบบนี้ซีลแท้โรงงานแน่นอนนะครับ วิธีเช็คนะครับว่าแบบเออท้ายเดิมหรือเปล่านะครับให้ดูจากเม็ดอาร์คนะครับถ้าเรียงตัวกันสวยแบบนี้ครับ จะเป็นท้ายเดิมนะครับเป็นท้ายเดิมนะครับสีขาวจะเห็นยากสักนิดนึงนะครับ นี่แต่ว่าก็ผมพยายามถ่ายให้เห็นนะครับจากด้านล่างไปบนเลยแล้วก็ด้านบนนะครับตัวน็อตนะครับน็อตก็เป็นน็อตเดิมนะครับน็อตยึดเดิม ซีลนะครับซีลเดิมครบนะครับ คันนี้เดิมจริงนะครับ สวยน่าใช้นะครับล็อตของเอ่อการแพทย์นะครับเกี่ยวกับกระทรวงสาธารณสุขนะครับนี่ไฟท้ายฝั่งซ้ายก็โคอิโตะนะครับเป็นแท้โรงงาน เม็ดอาร์คนะครับเรียงตัวกันสวยเรียงตัวกันครบๆเลย ผมพยายามแพนช้าๆนะครับ กลัวคนดูปวดตานะครับ กระชากขึ้นไปเร็วๆ นี่ เดิมนะครับ เดิมจริง น็อตยึดฝาท้ายก็เดิมนะครับ คันนี้สวยนะครับ แล้วก็พวกซีลยางนะครับต่างๆเนี่ยครับ ก็อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานนะครับ ด้านหลังมีลำโพงนะครับ สี่จุด เบาะแบบพับนะครับ มี ในส่วนของห้องผู้โดยสารมีม่านให้ทุกบานนะครับ มีม่านติดมาให้แล้วนะครับ เดิมจากเจ้าของเดิมนะครับ คันนี้ค่อนข้างเป็นแบบอเนกประสงค์นะครับ นี่ตัวเหล็กตรงนี้ก็ตรงนะครับ ตรงไม่มีคดไม่มีงอนะครับ ไม่มีร่องรอยที่วางของหนักทับบ่อยๆนะครับ ด้านหลังก็มีกระเป๋าจิงโจ้นะครับสำหรับตัวเบาะ ด้านบนนะครับทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับที่ผมบอกพี่ๆไปนะครับ เวลารถมันเข้ามาใหม่ ผมรีบมาถ่ายให้พี่ๆชมกันนะครับ เพราะว่าจะมีพี่ๆกลุ่มนึงนะครับ ดูนะครับ แล้วก็ตัดสินใจได้เลือกรถที่ไมล์น้อยๆนะครับ สวยๆนะครับ ได้เลือกก่อนนะครับ แต่ถ้าปรับสภาพเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะนำมาถ่ายซ้ำให้พี่ๆชมนะครับ ระหว่างตอนที่ฝุ่นเลอะๆเข้ามาวันแรกๆ ยังไม่ได้เก็บงานนะครับ กับนี่ครับ เก็บงานเสร็จหมดแล้วนะครับ ไฟท้ายสวยนะครับ รอยสันรอยมนนะครับ อยู่ครบนะครับ สวยหน้าสวยน่าใช้ สวยพร้อมใช้แบบนี้ ก็นำมาถ่ายให้พี่ๆชมเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่นำมาถ่ายให้พี่ๆแต่แบบเลอะๆนะครับ คันนี้สวยน่าใช้นะครับ ต้องบอกเลยติดฟิล์มนะครับ ให้ครบแล้วนะครับ ล้อแม็กสิบหกนิ้วนะครับ ให้ดูด้านในนะครับ พาไปชมด้านในกันบ้างสำหรับรถที่ปรับสภาพเสร็จแล้วนะครับ สวยพร้อมใช้เป็นยังไงนะครับ ตัวคอนโซลตรงนี้นะครับ ก็มีเก๊ะนะครับสองฝั่งนะครับ บุนุ่มให้แล้วนะครับ ผนังด้านข้างก็ บุให้แล้วนะครับ ครับให้ดูเบาะนะครับ จะเป็นเบาะ วี พี นะครับ ตัวใหญ่ ด้านหน้านี่มีที่วางแขนครบเลยนะครับ ด้านหลังก็มีที่วางแขนเหมือนกันนะครับ ในส่วนของด้านข้าง นี่ที่วางแขนฝั่งละหนึ่งอันนะครับ เป็นเบาะแบบสอง สาม แล้วก็ด้านหลังพับนะครับ พับได้นั่งได้สี่ท่านนะครับ มีถังดับเพลิงให้นะครับ มีค้อนให้สองอันนะครับสำหรับเอ่อเวลาเกิดเหตุฉุกเฉินนะครับ ทุบกระจกนะครับ ออกทางออกฉุกเฉิน ให้ดูด้านหน้านะครับคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ เกียร์ออโต้นะครับสำหรับ Commuter สามจุดศูนย์ เนี่ย เอ่อจะเป็นเกียร์ออโต้สี่ speed นะครับ ถ้าเป็นเกียร์อัตโนมัติจะเป็นเกียร์อัตโนมัติห้า speed นะครับคันนี้ก็มีจอ Android ให้นะครับ มีกล้องหน้าให้ มีกล้องหลังให้ครบหมดแล้วนะครับ สเปคนี้นี่ครับ เหลือเขาเดินสายไฟอีกเล็กน้อยนะครับ ที่ผมบอกนะครับ คันนี้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว คือเหลือเราเช็คกล้องนะครับ เช็คระบบไฟนะครับ ให้เรียบร้อย แล้วก็ดูเช็คแบตเตอรี่ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ลูกค้านะครับ เช็คน้ำมันเกียร์นะครับ แค่นี้ก็พร้อมใช้งาน อ่า นี่ครับ ต้องบอกเลยว่าล็อตของ เอ่อ เกี่ยวกับหน่วยงานรัฐนะครับ เขาจะเข้าศูนย์ตลอด อันนี้ครับ เขาเข้าศูนย์ นะครับ มาล่าสุด ตอนไมล์หนึ่งสองห้านะครับ ตอนนี้ไมล์หนึ่งสองเก้านะครับ เท่ากับว่าเขาเพิ่งขับมาแค่ สี่พัน กิโลนะครับ ออกมาจากศูนย์ เข้าศูนย์ เอ่อ เดือน เดือนเจ็ดนะครับ เข้าศูนย์ตอนเดือนเจ็ดนี่ครับ เดือนกรกฎาคมนะครับ อันนี้เขาเข้าศูนย์จริงนะครับ ต้องบอกเลย รถหน่วยงานนะครับ เข้าศูนย์จริง ข้อดีนะครับ ก็คือพี่ๆสบายใจได้นะครับ เขาเปลี่ยนของเหลวนะครับ เช็คทุกอย่างผ้าบงผ้าเบรกนะครับ โช้คอะไรเงี้ยครับเขาเข้าศูนย์เช็คระยะทั้งหมดนะครับ เพิ่งเข้าศูนย์ไปแค่ สี่พัน กิโล สบายใจได้ พี่ๆขับได้อีกหลายหมื่นกิโลนะครับ กว่าจะต้องเช็คในครั้งต่อไปครับ ด้านบนนะครับ แอร์ราวด้านบนครับพร้อมใช้งานครับ อันนี้แอร์ราวด้านบนนะครับ แล้วก็ด้านหลังมีแอร์หลุมทั้งหมด เก้า จุดโอเค เดี๋ยวผมนะครับ พาไปชมด้านหน้านะครับ ห้องคนขับนะครับ แล้วก็จะสตาร์ทให้พี่ๆชมกันนะครับนี่สวยน่าใช้จริงๆครับพี่ๆท่านไหนครับกำลังมองหารถตู้สีขาวๆนะครับ เบาะที่พับได้อเนกประสงค์นะครับ ส่วนเบาะด้านหน้าก็ VIP นั่งสบายๆ ใช้ในครอบครัวก็ดีนะครับ ใช้ทำเป็นรถบ้านก็ดีนะครับ ต้องคันนี้เลยนะครับ ไมล์หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันกิโลนะครับ ผมเปิดสตาร์ทให้พี่ๆชมกันครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ให้ดูตรงซอกประตูก่อนนี่ พวกซอกพวกรอยสันรอยมนนะครับ อยู่ครบๆนะครับ ด้านบนตรงนี้ครับ พวกเม็ดอาร์คอะไรก็ครบเหมือนกัน แก้มนะครับ ให้ดูแก้มฝั่งด้านคนขับนะครับ แก้มเดิมจริงนะครับ บางทีนะครับ ผมไม่ได้ถ่ายให้ครบนะครับ แต่ว่าถ้าพี่ๆอยากเอ่ออยากเห็นนะครับ ผมถ่ายรูปนะครับแชทมานะครับ เดี๋ยวผมถ่ายรูปส่งให้นะครับ รอบคันสำหรับพวกตัวพวกรอยสันรอยมนนี้ครับ เพราะว่าต้องบอกเลยว่าผมไว้ใจนะครับ แล้วก็สบายใจได้เพราะทีมจัดซื้อเราอ่ะเขาเช็ครถมาให้ก่อนที่ผมจะมาถ่ายแล้ว นี่ให้ดูเลขไมล์นะครับ เลขไมล์หนึ่งสองเก้านะครับหนึ่งหนึ่งสองเก้านี่กล้องนะครับ มีกล้องให้ด้านบนนะครับนี่เชื่อมต่อแล้วนะครับแต่เดี๋ยวเขาจะเก็บสายให้เรียบร้อยนะครับ จอเป็นจอ Android นะครับ จอ Android Air Manual นะครับ เกียร์อัตโนมัติสี่สปีด สวยน่าใช้นะครับ พี่ๆท่านไหนกำลังมองหาอยู่นะครับ ติดต่อผมได้เลยนะครับ ที่ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ นะครับ แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับ หรือแอดไลน์ ไอ ดี เพิ่มเติมนะครับ ไลน์ ไอ ดี พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง นะครับ ซื้อกับผมพิเศษกว่าใครแน่นอนนะครับ อยากรู้พิเศษยังไงนะครับ ทักแชทมาคุยกันนะครับ บริการด้วยใจนะครับ ต้องบอกเลยว่าเดือนนี้รถตู้ขายดีมากๆนะครับ ตอนนี้ผมมียอดออกรถตู้ครับประมาณ หก คันแล้วนะครับสำหรับเดือนนี้นะครับ ลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ ก็จะเป็นลูกค้าจากต่างจังหวัดนะครับ เกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่เคยมาดูรถนะครับ ดูคลิปมารับรถก็คือวันเอ่อมาเห็นรถครั้งแรกก็คือวันรับรถกลับเลยนะครับ เห็นแต่ในคลิปแล้วก็อัปเดตทางไลน์นะครับ ทั้งคลิปวิดีโอแล้วก็รูปภาพให้พี่ๆชมกันนะครับ พี่ท่านไหนสนใจนะครับ อย่าลืมนะครับ ผมมีรถสวยๆแบบนี้มาเรื่อยๆ กด subscribe ให้ผมนะครับ กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดนะครับ รถสวยๆแบบนี้ คลิปนี้ผมขอตัวก่อน ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ
Open your